หลังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เปิดร้านหมิว ลลิตา ขายเบเกอรี่อยู่กับลูกสองหลังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เชื่อว่าหลายคนคองอรู้จักกกนอดีสำหรับบอนันกอแสดังงอชื่ออดังอย่างหมิว ลลิตา ปัญโยภาส ลูกสาวของนักแสดงอาวุโสอย่างคุณแม่จารุวรรณปัญโยภาสซึ่งต้องบอกเลยว่าหมิว ลลิตา เอง ได้ห่างงอหายไปจากกวงการบันเทิงพักใหญ่ ก่อนกลับมาเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งในบทบาท ของมธุสรจากละครเรื่องล่าและเป็นนอที่ทราบกันนอดีว่าทางอด้านนอหมิว ลลิตาและก้องนรบดี ได้มีลูกชายด้วยกันสองคนได้แก่น้องแพลงต้อนศศิเดชศศิประภาลูกชายคนโตและน้องอีตัน ศักดิเดชศศิประภาลูกชายยอคอนอที่สองอ พายอหลัดงอหมิว ลลิตาและก้องนรบดีก็ได้ตัดสินใจ จดทะเบียนหย่ากันหลังแต่งองานอใช้ชีวิตคู่ระวมกัดนอมานานอถึงอสิบห้า ปี ล่าสุดต้องบอกเลยว่าสวนกระแสสังคมสุดๆ เมื่อทางด้านหมิว ลลิตาได้เปิดร้านกาแฟ Baking Playground at Beach ให้กับลูกชายคนโตน้องอีตัน ซึ่งหากแฟนๆ คนใดที่สนใจร้าน ตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งงานนี้ทางด้านเพื่อนร่วมวงการอย่างแหม่มคัทลียา แม็กอินทอช ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าเมื่อคุณะและลิตาเปิดร้านนอเบเกอรี และโรงแรมสุดน่ารักแถวชะอำ แฟนคลับอย่างเราก็ต้องตามมาอุดหนุนนะคะขนมคุณเขาอร่อยมากทุกชนิด รับประกันโดยคุณหมีผู้มี จิตวิญญาณและ skill การทำขนมแบบมหัศจรรย์ ขอแนะนำทุกกอคอนอให้แวะมานะคะ สถานที่ น่ารักเก๋มากขนมอร่อยห่อที่สำคัญยอเจ้าขาองอ และเชฟฟอร์มิชลินน่ารักสุดกำลังคา Baking Playground ซอร์เซ็กซ์